สวัสดีครับ ชน <laughs> สวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์ เอี่ยมสำอางครับผม ตอนแรกก็ตื่นเต้นว่าแบบมันจะโอเคหรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับผม ไม่เคยคอสเพลย์เลย มันยากกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นการแบบแต่งหน้า prop มันถูกสร้างมาด้วยความพยายามล้วนๆเลย แล้วคือการคอสเพลย์เนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกัน มันเหมือนการแสดงอย่างหนึ่ง การคอสเพลย์ก็คือเราเป็นตัวละครตัวนั้น การแสดงก็เหมือนกัน มันก็คือการสวม character บางอย่างเข้าไป ชอบอะไรที่สุดหรอ ชอบท่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าท่ามันจะยากขนาดนี้มาก่อน ชอบไหม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่าทุกคนสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวิชาในห้องหรือว่าเป็นอะไรก็ตาม ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เสมอ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจจะทำมันจริง ๆ แล้วก็พยายามจริงๆอ่ะยังไงก็ ฝ่าฟันมันไปได้ เรียนรู้มันได้ แล้วก็เข้าใจมันได้ แต่ว่าผมทิ้งเลขไปแล้วนะ เราชอบเล่นบาสไงแล้วเราก็พยายามตั้งใจ จากเล่นไม่เป็นเลยจนได้เป็นทีมโรงเรียน เอ้าแน่นอนสิครับ ก็ต้องเป็นวิชาจากโรงเรียน RoV สิครับ เพราะว่าความจริงแล้วก็เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนนะ ที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์อยากจะเป็น caster เล่นเกมพากย์เกมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งอาชีพเหล่านี้เนี่ยผมว่าเจ๋งมาก ๆ ด้วยครับผม ยังไงนะฮะก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้นะครับ กับวิชาจากโรงเรียน RoV นะครับในเพจ Garena RoV Thailand นะครับ และ 21 สิงหาคมนี้นะครับ ใครๆก็สามารถรับ skin ใหม่ได้ฟรีนะฮะ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมนักซิ่งปราบอสูร แล้วทำภารกิจให้ครบ เพียงเท่านี้ก็รับไปเลยนะฮะ กับ skin Springtime Breeze Kila นะครับ อีกทั้งทุกคนสามารถครอบครอง skin หนุ่มหล่อสุดฮอตเอฟเฟกต์สุดอลังการของอัพได้นะครับ กับ skin นี้เลยนะฮะ Dimension Breaker Nakroth นะฮะ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมแข่งรถทะลุมิตินะฮะ บอกเลยนะครับ skin นี้เนี่ยเท่สุดๆ เพราะว่าเปลี่ยน buff ฟ้า buff แดงนะฮะ ให้ cool ขึ้นมากๆนะครับผมก็คือฟาร์มกันมันๆไปเลย แถมยังมีเอฟเฟกต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้ขี่คู่กับ skin นี้อีกด้วย skin เท่ๆแบบนี้เนี่ย อย่าลืมไปจับจองกันนะครับ